สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่รถบัสนะคะ วันนี้มาปฏิบัติภารกิจ มาดูรถบัสอีกแล้วค่ะ คันนี้ที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ คันนี้เป็น Isuzu นะคะ ออกห้างเลยค่ะ แปดล้อ สอง ชั้นนะคะ ก็สภาพโครงรถเนี่ยไม่ผุแล้วก็ไม่เป็นสนิมเลยนะคะ อันนี้เจ้าของรักจอดอยู่ในโรงจอดรถตลอดเลยนะคะ ตอนนี้เครื่องเสียอยู่ค่ะ ใครที่อยากได้รถ แปดล้อ สอง ชั้นแบบว่าทรงนี้เลยนะคะ นี่ สวยปกติสวยเด่นเป็นสง่ามากเลยค่ะ ก็ใครอยากได้เอาไปบิวนะคะ ราคาไม่แพงไม่แรงนะคะ คุยกันได้นะคะ ติดต่อฟ้ามาได้นะคะ ดูรถที่กรุงเทพรามอินทรานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด ห้า หก หก แปด นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด ห้า หก หก แปด ค่ะ โทรมาคุยกันได้นะคะ อยากได้รถคันไหนนี่ค่ะ ด้านหลังก็ยังมีนะคะ มีวอลโว่มีสแกนเนีย มีอีซูซูนะคะ ส่วนมากจะเป็น หก ล้อจะเยอะนะคะ แล้วก็มีแบบเอ่อตั้งแต่ราคา สามแสน กว่าบาทขึ้นไปเลยนะคะ ที่นี่มีแบบว่าช่วงล่างถุงลมเขาควาย แอร์ไฟฟ้า แล้วก็มีรถแบบขนาดไซส์เล็กนะคะ เก้า เมตร แบบเป็นพวก คิงลองนะคะ ที่นี่ก็จะมีคิงลองจอดอยู่ สอง คัน แต่จริงๆแล้วมีให้เลือกทั้งหมดสี่คัน แต่วิ่งงานอยู่ สอง คันค่ะ อีก สอง คันเนี่ยก็เพิ่งมาจอดนะคะ เพราะว่าเป็นสัญญาทัวร์ฮ่องกงนะคะ เพิ่งจะหมดสัญญาเองค่ะ แล้วก็มาจอดสภาพรถดีนะคะ การใช้งานดี การ maintenance ดีนะคะ มาดูได้เลยนะคะ สนใจยังไงติดต่อฟ้ามาได้นะคะ เจอกันค่ะ ยินดีให้บริการเสมอเลยนะคะ ถูกใจค่อยซื้อ มาดูกันได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเสียเวลานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีค่ะ